ปลาคอปลาคอ ปลาคอ
แม่มะม่วง
อืม
แม่
โอ้
โอ้ยบ่เข้าดอก เจ้าของนี่มันใส่ตัวนี้แสดงอะไร
อ๋อเดี๋ยวยายจับมือเด็ดเลย
ถ่ายดิถ่ายยัง
<laughs> ไอ้หมิวมันเข้าซีนแล้ว
การ บ่หอยแกฟังไงจากอันนี้นะ
เอา เล่นได้
อ้าวมาปิดไว้ถึงว่าบักม่วงเนี่ยเนาะเอาว่า
พ่อได้เลย
ปิดรถปิดรถ
ได้ยินมันอยู่บ่ได้เกี่ยว ฮะ
เอาไว้แต่ พูดอ่ะยุพูดอ่ะ
ได้แล้วหนึ่งตัว
ฝีมือ
ฝีมือล้วน
ใส่ปากคอไว้หน้าได้อยากเฮ็ดกินไหม
โอ้เฮ็ดกินรถ
คอขึ้นน่ะ
เฮ็ด
จัดตัวนี้อันนั้นเด้อเบิ่งเล็กตัวนี้ยังไม่เสียด้วยเนี่ย พลังน้อยพี่ห้วย
แม่ลองดมดิมันหอมอ่ะ
โอ้ยมันน่าเสียเลยเว้ย
ๆเออหอม
มันไม่น่าแก้คือเอาเอานี่ด้วยเนี่ย